สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พาเพื่อนๆมาที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2นะครับ สำหรับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2ตั้งอยู่ที่จังหวัดมุกดาหาร เชื่อมต่อกับแขวงสะหวันนะเขต สปป.ลาวนะครับ ด้านฝั่งไทยก็ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 9 บ้านสงเปือย ตำบลบางทรายใหญ่ อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร ส่วนทางด้านสปป.ลาวก็คือบ้านนาแก เมืองไกสอนพรหมวิหาร แขวงสุวรรณเขตนะครับ ก็เชื่อมต่อกัน เริ่มก่อสร้างปีพ.ศ. 2547 นะครับสำหรับตัวสะพานเริ่มก่อสร้างตั้งแต่วันที่ 21 มีนาคม ปีพ.ศ. 2547 นะครับ และก็เปิดใช้ให้เป็นสาธารณะนะครับ เปิดใช้สาธารณะวันที่ 20 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2549 เป็นต้นมานะครับสำหรับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2นะครับ อยู่ที่จังหวัดมุกดาหาร เชื่อมต่อกับแขวงสุวรรณเขตนะครับ หรือว่าแขวงสะหวันนะเขต สปป.ลาวนะครับ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศนะครับ ด้านฝั่งประเทศไทยมุกดาหารนะครับ ตรงนี้ก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรับฟัง ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุข มีความโชคดี มีความร่ำรวย มีความปลอดภัยทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ